เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้ดังเอ็ดอาด กลิ่นฝุ่นและกลิ่นไม้ผุอบอวนในอากาศ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ แสงแดดลอดผ่านช่องกระจกแตกเป็นเส้นยาวบนพื้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังแกรก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้น ราวกับบ้านทั้งหลังจ้องมองเธออยู่ บนผนังมีภาพถ่ายครอบครัว ใบหน้าคนในภาพซีดจาง รอยยิ้มแปลกประหลาดเหมือนซ่อนอะไรไว้ เธอเอื้อมมือแตะกรอบรูป ทันใดนั้นกระจกหล่นแตกกระจาย เสียงดังสะท้อนทั่วทั้งบ้าน ลมพัดแรงขึ้นจนประตูปิดสนิท ความมืดเข้ามาแทนที่ เพียงแค่แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องสลัว สายตาของเธอไปหยุดที่บันไดเก่า มีรอยเท้าเปื้อนดินใหม่ๆ ทอดยาวขึ้นไปชั้นสอง เสียงฝีเท้าดังมาจากข้างบน ช้าชัดและหนักแน่น เหมือนมีใครรออยู่ เธอเงยหน้ามองไปที่บันได แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องขึ้นไปเพียงครึ่งทาง เงาสีดำเคลื่อนไหวช้าๆอยู่ตรงชั้นสอง เสียงฝีเท้ายังคงดัง ใกล้เข้ามาทีละก้าว บรรยากาศหนักอึ้งจนหายใจไม่ออก กลิ่นชื้นเหมือนดินเปียกโชยลงมา ปนกับกลิ่นสนิมจากราวบันไดเก่า เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว จู่ๆประตูห้องบนชั้นสองเปิดออก เสียงบานพับดังเอียดยาว สายลมเย็นจัดพุ่งลงมาปะทะหน้าเธอ เธอเห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงกรอบประตู รูปร่างสูงผอมเงามืดปกคลุมทั้งตัว แต่ดวงตากลับเป็นสีขาวสว่าง เธอชะงักมือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น เสียงหัวใจเต้นดังกว่าฝนที่เริ่มกระหน่ำลงบนหลังคา ร่างนั้นขยับช้าๆก่อนจะก้าวลงบันได เธอถอยหลังจนหลังชนผนังเย็นเฉียบ ฝุ่นร่วงลงมาตามแรงสั่นสะเทือนของบ้าน เสียงฝีเท้าหนักขึ้นเรื่อยๆก้าวแล้วก้าวเล่า ร่างเงาดำหยุดอยู่กลางบันได แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องให้เห็นใบหน้าเพียงครึ่ง เป็นใบหน้าผู้ชายวัยกลางคนดวงตาขาวซีดเหมือนกระจกแตก ริมฝีปากเขาแย้มยิ้มช้าๆ แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข มันเต็มไปด้วยความขมขื่นและโกรธเกรี้ยว เธอกลับมาแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังแผ่วราวกับลอยมากับลม เธอสั่นไปทั้งตัวเพราะจำเสียงนั้นได้ มันคือเสียงของพ่อที่หายไปตั้งแต่เธอยังเด็ก บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนมีแรงบางอย่างปลุกขึ้นมา หน้าต่างทุกบานปิดลงพร้อมกันอย่างแรง ความมืดกลืนกินแสงสุดท้ายจากภายนอก ร่างของพ่อก้าวลงมาจนถึงขั้นสุดท้าย มือของเขามีรอยแผลเป็นยาวคล้ายถูกไฟเผา สายตาเต็มไปด้วยคำถามและความโกรธที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เธอหายใจติดขัดความทรงจำเก่าๆเริ่มไหลกลับมา คืนที่บ้านนี้เกิดไฟไหม้ คืนที่เธอรอดชีวิตเพียงคนเดียว เสียงลมพัดแรงขึ้นจนผ้าม่านปลิวฟาดผนัง ฝุ่นหนาลอยฟุ้งในอากาศเหมือนหมอก เธอถอยจนติดโต๊ะไม้เก่าที่เต็มไปด้วยรอยไหม้สีดำ พ่อยืนอยู่ตรงหน้าใบหน้าซีกหนึ่งบิดเบี้ยวเหมือนละลาย แววตาของเขาจ้องลึกลงมาราวกับจะเจาะหัวใจเธอ เสียงพูดของเขาแผ่วแต่ชัดเจน ทำไมเธอไม่ช่วยพวกเขาในคืนนั้น คำถามเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ภาพในความทรงจำพรั่งพรูเข้ามา เสียงกรีดร้องของแม่เสียงไม้แตกดังสนั่น เธอจำได้ว่าประตูล็อกจากข้างในและเธอหนีออกมาเพียงคนเดียว มือเธอสั่นจนโทรศัพท์ตกพื้น แสงไฟกระพริบสลัวเหมือนจะดับ เงาของพ่อยืดยาวบนผนังจนดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ทุกคนติดอยู่ในบ้านเพราะเธอออกไปก่อน เสียงเขาก้องกังวาน พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มแตกร้าวเหมือนจะพังทลาย เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอื่นๆจากชั้นบน หลายเสียงไม่ใช่แค่พ่อเพียงคนเดียว เสียงฝีเท้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากเงามืดบนบันไดปรากฏร่างของแม่และน้องชาย ใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยรอยไม่รอยยิ้มแข็งที่เหมือนติดอยู่ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต กลิ่นควันไฟเก่าๆลอยมาแรงขึ้น เหมือนคืนที่บ้านนี้ถูกไฟเผาผลาญทั้งหลัง บรรยากาศรอบตัวเธอหนาวเย็นจนนิ้วชา แม่ก้าวลงบันไดช้าๆสายตาไม่กระพริบ เสียงพูดของแม่สั่นแต่ฟังชัดเจน เรารอเธอ รอมานานมาก น้องชายตัวเล็กปรากฏอยู่ด้านหลังแม่ เขาถือของเล่นไม่เกรียมในมือ ตาเขากลมโตสะท้อนแสงไฟสลัวราวกับมีน้ำตาอยู่ข้างใน พื้นบ้านเริ่มสั่นแรงจนฝุ่นตกลงมาเป็นสาย กระจกหน้าต่างแตกกระจายเองเหมือนมีแรงกดมหาศาล เธอยืนตัวแข็งหัวใจเต้นจนแทบหลุดออกมา พ่อแม่และน้องชายยืนล้อมรอบเธอช้าๆ ทุกสายตาจ้องตรงมาไม่กระพริบ เหมือนรอคำตอบที่เธอไม่เคยพูดออกมา ลมหายใจของเธอติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอ อากาศรอบตัวเย็นลงจนเห็นลมหายใจเป็นควันขาว เสียงกระซิบแผ่วเบาออยมาจากทุกมุมบ้าน บอกความจริงบอกซะ แสงไฟจากโทรศัพท์ดับวูบ ความมืดเข้าครอบงำทุกอย่าง มีเพียงแสงวาบจากฟ้าผ่าภายนอกส่องเข้ามาเป็นระยะ ใบหน้าของพ่ออยู่ใกล้แค่เอื้อม รอยไหม้บนแก้มแตกออกเผยให้เห็นเนื้อสีดำข้างใต้ สายตาเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยวผสมกัน แม่ก้าวเข้ามาอีกก้าวมือที่ซีดขาวเอื้อมมาหาเธอ เสียงน้องชายหัวเราะแผ่วๆเหมือนอยู่ทั้งใกล้และไกลในเวลาเดียวกัน เสียงหัวเราะนั้นฟังแล้วขนลุกจนหัวใจเหมือนหยุดเต้น เธอสั่นทั้งตัวพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก ความทรงจำคืนนั้นชัดขึ้นทีละนิด ไฟลุกไหม้เธอถือกุญแจในมือแต่เธอวิ่งออกมาก่อนใคร ฝาเพดานส่งเสียงแตกดังลั่น บ้านทั้งหลังเหมือนกำลังจะถล่ม และวิญญาณครอบครัวกำลังจะเข้ามาใกล้จนสุด เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนกระจกที่เหลืออยู่แตกกระจาย แสงวาบส่องให้เห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น ครอบครัวทั้งสามยืนล้อมเธอไว้เต็มวง แม่ยื่นมือที่ไม่เกรียมมาชี้ตรงหน้าเธอ เสียงเย็นเยือกเอ่ยถาม ทำไมเธอปิดประตู หัวใจเธอกระแทกแรงเหมือนจะฉีกออกจากอก ภาพคืนนั้นย้อนกลับมาเต็มตา เธอวิ่งออกจากบ้านทิ้งกุญแจไว้ในกระเป๋าเสื้อ ตอนนั้นเธอกลัวไฟ กลัวควันกลัวเสียงกรีดร้อง เธออยากรอดชีวิตเธอไม่เคยคิดจะกลับเข้าไปอีก เสียงน้องชายดังขึ้นแผ่วๆ พวกเราติดอยู่ข้างในจนไฟเผา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางสมอง เธอทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด ความจริงที่เธอเก็บไว้ตลอดหลายปีถูกฉีกเปิดออก บ้านเริ่มสั่นแรงขึ้นเหมือนจะพังทั้งหลัง รอยแตกกระจายเต็มเพดาน ลมเย็นจัดพัดหมุนรอบตัวเธอ พ่อแม่และน้องชายเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ แววตาพวกเขาเต็มไปด้วยทั้งโกรธเกรี้ยวและความเศร้า เหมือนพวกเขารอให้เธอพูดสิ่งสุดท้ายออกมา เสียงฟ้าผ่าอีกครั้งคราวนี้ส่องให้เห็นทั้งบ้านร้าวไปทุกมุม ฝุ่นและเศษไม้ร่วงลงมาเหมือนฝนตก ร่างของพ่อแม่และน้องชายหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าของแม่ซีดขาวเต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้ แต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่เคยหลั่งริน เสียงแม่ดังขึ้นอีกครั้ง เราต้องการแค่ความจริงจากปากเธอ หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ริมฝีปากสั่นเธอแทบยืนไม่ไหว เธอมองไปที่ใบหน้าของน้องชาย ซึ่งจ้องกลับมาด้วยดวงตาไร้แวว เสียงลมพัดแรงเหมือนพยายามฉีกหลังคาออก บ้านทั้งหลังสั่นจนภาพถ่ายบนผนังร่วงกระแทกพื้นดังสนั่น ไฟจากฟ้าผ่าครั้งต่อมาส่องให้เห็นรอยแผลเป็นบนมือของพ่ออย่างชัดเจน หญิงสาวหลับตาลงน้ำตาไหลพราก คำสารภาพหลุดออกมาจากริมฝีปากสั่นเครือ ฉันปิดประตู เพราะฉันกลัวฉันอยากรอด เสียงแตกหักดังมาจากเพดาน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนรุนแรงราวกับคำพูดของเธอปลุกบางสิ่งที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น เงาของพ่อแม่และน้องชายเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนจะเข้ามาใกล้กว่านี้ ลมพัดแรงจนประตูทุกบานเปิดออกพร้อมกัน เสียงหวีดหวิวเหมือนกรีดร้องของใครหลายคนดังขึ้นจากกำแพงรอบตัว เธอยืนตัวแข็งใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมา พ่อก้าวเข้ามาใกล้จนเห็นรอยไม่บนใบหน้าชัดเจน เสียงของเขาต่ำและหนักแน่น เรารอคำนี้มานานมาก แม่ยืนอยู่ข้างๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความเศร้า น้องชายกำของเล่นไม่เกรียมแน่นเสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้แฝงด้วยความเจ็บปวดลึกจนขนลุกไปทั้งตัว พื้นบ้านแตกร้าวเป็นเส้นยาวเหมือนใยแมงมุม ไฟจากฟ้าผ่าครั้งต่อมาส่องให้เห็นรอยไม่เก่าบนผนัง บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นควันไฟเก่าที่แรงขึ้นทุกขณะ ร่างของพ่อแม่และน้องชายหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ทุกสายตาจ้องลึกเข้ามาในดวงตาเธอเหมือนจะมองทะลุถึงหัวใจ บ้านทั้งหลังเงียบกริบเหมือนรอคำตัดสิน ริมฝีปากพ่อขยับช้าๆ ถึงเวลาที่เธอต้องรับสิ่งที่เหลืออยู่ในบ้านนี้ ทันใดนั้นประตูชั้นใต้ดินซึ่งปิดตายมานานเปิดออกเองอย่างแรง ลมเย็นจัดพัดทะลุขึ้นมาจากความมืดข้างล่าง เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นรอคอยเธอเพียงคนเดียว เธอยืนนิ่งมองลงไปในช่องมืดของชั้นใต้ดิน อากาศเย็นพุ่งขึ้นมาเหมือนควันจากปากปีศาจ กลิ่นไม่ผสมกับกลิ่นอับเก่าที่เหมือนซ่อนอะไรไว้มานาน เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ข้างล่าง ช้าหนักแน่นเหมือนใครบางคนรอให้เธอก้าวลงไปเอง เธอสั่นไปทั้งตัวแต่ขากลับก้าวไปข้างหน้าเหมือนถูกบังคับ พ่อแม่และน้องชายยืนเงียบ แววตาพวกเขาเปลี่ยนไปไม่ใช่โกรธไม่ใช่เศร้า แต่เป็นสายตาที่รอคอยบางสิ่งมานานเหลือเกิน บันไดไม้ลงสู่ใต้ดินส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดทุกก้าว ฝุ่นลอยขึ้นมาจากทุกขั้นที่เธอเหยียบ ไฟจากฟ้าผ่าด้านนอกส่องเข้ามาแวบหนึ่งทำให้เห็นประตูเหล็กเก่าด้านล่างสุด เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งอยู่หลังประตูนั้น บางสิ่งที่เธอไม่เคยอยากเห็น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรบใกล้แตกเป็นเสี่ยง เธอก้าวลงถึงขั้นสุดท้าย เสียงของพ่อดังขึ้นจากข้างบน นี่คือความจริงที่เธอหนีมาตลอด มือเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะประตูเหล็กเย็นเยียบ เสียงกลไกเก่ากัดกร่อนดังแกรกยาวเหมือนบ้านทั้งหลังกลั้นหายใจรอ เสียงบานพับประตูเหล็กดังครืดช้าๆ กลิ่นควันไฟเก่าพุ่งออกมาราวกับถูกขังไว้นานหลายปี ความมืดด้านในหนาแน่นเหมือนหมอกหนาว เธอยกโทรศัพท์ขึ้นส่องแสงเข้าไป ภาพแรกที่เห็นคือโครงไม้ไม่เกรียมกองอยู่ตรงกลางห้อง บนพื้นมีรอยขีดเขียนสีดำเหมือนข้อความถูกเผาทับซ้ำ หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อสังเกตเห็นกรอบรูปเล็กๆหลายอันเรียงกันบนโต๊ะไม้เก่า แต่ละรูปคือสมาชิกครอบครัวใบหน้าไม่ครึ่งหนึ่งเหมือนรูปถ่ายติดไฟไปพร้อมบ้าน จู่ๆเสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบตัว พ่อแม่และน้องชายก้าวลงมาเงียบๆสายตาจับจ้องไปที่เธอ ใบหน้าพวกเขาไร้รอยยิ้มเหมือนเดิม นี่คือที่ที่พวกเราถูกทิ้งไว้ พ่อพูดเสียงต่ำ แม่เอื้อมมือไปแตะโต๊ะไม้ร่องรอยไม่ปรากฏชัดขึ้นราวกับเพิ่งเกิดเมื่อคืน น้องชายวางของเล่นไม่เกรียมลงตรงกลางห้องพอดี บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงกระจกแตกดังต่อเนื่องเหมือนใครบางคนทุบมันจากด้านในกำแพง อากาศเย็นจัดหายใจแทบไม่ออก พ่อจ้องหน้าเธอด้วยดวงตาขาวโพลน ความจริงไม่ใช่แค่เธอหนี แต่เธอล็อกประตูจากข้างนอก คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกเธอทันที ภาพความทรงจำทั้งหมดไหลทะลักกลับมา มือเธอบิดกุญแจล็อกบ้านไว้แล้ววิ่งหนีไปโดยไม่มองข้างหลัง เสียงลมพัดผ่านชั้นใต้ดินเย็นเยียบ บ้านทั้งหลังเงียบราวกับเวลาหยุดเดิน พ่อแม่และน้องชายยืนล้อมรอบเธอไว้ใบหน้า เต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้แต่ดวงตาในตอนนี้กลับไม่ใช่ความโกรธอีกต่อไป หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันทำผิด ฉันขอโทษที่ทิ้งทุกคนไว้ฉันขอโทษจริงๆ เธอพูดทั้งเสียงสั่นและหัวใจแตกสลาย เธอเล่าคืนนั้นออกมาหมด ความกลัวความสับสนและความเห็นแก่ตัวที่ทำให้เธอหนีไปพร้อมกุญแจในมือ เสียงบ้านทั้งหลังหยุดสั่นอย่างกระทันหัน สายตาของพ่ออ่อนลงดวงตาแม่เต็มไปด้วยน้ำตา น้องชายยิ้มเศร้าๆครั้งสุดท้ายก่อนร่างทั้งสามค่อยๆจางลงเหมือนควันไฟที่ถูกลมพัดพาไป กลิ่นควันเก่าๆค่อยๆเลือนหาย บรรยากาศเย็นเฉียบกลับกลายเป็นความสงบ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างแต่เข้ามาแทนที่ความมืด เธอยืนอยู่ลำพังในบ้านร้าง เสียงลมพัดเบาๆเหมือนคำกระซิบจากอดีตว่าพวกเขาให้อภัยแล้ว หญิงสาวก้าวออกจากบ้านด้วยหัวใจที่ยังปวดร้าว แต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไม่มีเสียงกรีดร้องตามหลัง เธอรู้ว่าถึงเวลาปล่อยวางและเริ่มต้นชีวิตใหม่เสียที